รัฐบาลพม่าแถลงข่าวอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกถึงความเสียหายจากเหตุปะทะของชาวพุทธและมุสลิมในรัฐยะไข่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยเปิดเผยว่าขณะนี้ความขัดแย้งดังกล่าวทำให้มีผู้อพยพกว่า 31,900 คนแล้ว ในขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงแห่งชาติและชายแดนของพม่ากล่าวว่า ในขณะนี้ความสงบและสันติภาพในรัฐยะไข่คือภาระเร่งด่วนที่ทางกระทรวงให้ความสำคัญที่สุด โดยในขณะนี้ได้มีการสร้างค่ายผู้อพยพลี้ภัยขึ้นทั่วรัฐยะไข่กว่า 37 ค่าย เพื่อรองรับผู้ลี้ภัยแล้วทั้งนี้ทางการพม่ายังรายงานอีกว่า จากการสำรวจความเสียหายภายหลังการปะทะของชาวพุทธและมุสลิม พบว่าล่าสุดมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 29 ราย เป็นชาวมุสลิม 16 ราย และชาวพุทธ 13 ราย ส่วนความเสียหายจากการเผาหมู่บ้านทั้ง 4 หมู่บ้านพบว่ามีบ้านเรือนทั้งหมดถูกเผาทำลายกว่า 2,600 หลังคาเรือน ซึ่งส่งผลให้มีผู้อพยพเป็นจำนวนมาก ประชาชนในเกาะปาปัว ทางภาคตะวันออกสุดของอินโดนีเซียก่อเหตุจลาจลเผา
Earlier this month, security forces in the Papua Highlands went on a rampage
รถยนต์และทุบทำลายร้านค้าต่างๆในตัว
after villagers killed a soldier who had hit a child with his motorbike.
เมือง เพื่อแสดง ความไม่พอใจต่อ กรณีที่นักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิมนุษยชน
In retaliation, witnesses say soldiers burned down houses and a church.
และเรียกร้องเอกราช ของปาปัวชื่อดัง ถูกเจ้าหน้าที่รัฐยิงเสียชีวิต ขณะ ขัดขืนการจับกุมโดยนักเคลื่อนไหวคนดังกล่าว
Security guard at a supermarket in Jayapura
กำลังอยู่ในระหว่าง
was shot while riding his motorbike.
การรณรงค์เรียกร้องให้มีการสอบสวนการ
He's the latest victim in a series of killings in Papua.
ยิงผู้ประท้วง และประชาชนโดยไร้เหตุผลของเจ้าหน้าที่ตำรวจท้อง ถิ่น
A dozen people have been shot, including one German tourist.
ทั้งนี้ปาปัวเป็น จังหวัดที่ตกอยู่ ในภาวะความขัดแย้งและการจลาจลมา
Police described as unknown attackers.
นานหลายสิบปี จากความพยายามของกลุ่มการเมือง
The violence escalated after Indonesia was criticized by the UN last month
ต่างๆ ในการเรียกร้องสิทธิในการ ปกครองตนเองไปจนถึงการ เรียกร้องเอกราชเนื่องจากชาวปาปัวเกือบทั้งหมดนับถือศาสนาคริสต์ในขณะที่อินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีประชากรมุสลิมมากที่สุดในโลก
for its human rights record in Papua, including Papuans are asking for international investigation.
แต่รัฐบาล อินโดนีเซียปราบปรามการเรียกร้องดังกล่าวอย่างหนักเนื่องจากเกาะปาปัวเป็นพื้นที่ที่มีทรัพยากรธรรมชาติที่มีค่าเป็นจำนวนมาก
The government insists the problems have been solved locally. Fast, Al Jazeera. This happened even though the
กระทรวงแรงงานของสิงคโปร์เปิดเผยรายงานผลสำรวจตลาดแรงงานในประเทศในไตรมาสแรกของปีนี้โดยปรากฏว่า
Now applications or talking to recruiters.
อัตราการจ้างงานในสิงคโปร์เพิ่มขึ้นเพียง
These graduating students are hoping to land their dream, but given the slower economic outlook, many did a reality check on their job expectations likely face a tough time
27,200 ตำแหน่ง ซึ่งถือว่าเป็น อัตราที่ลดลงอย่างมากจากใน ช่วงเวลาเดียวกัน ของปีที่ผ่าน มา ซึ่งมีอัตราการจ้างงานเพิ่มถึง 28,300 ตำแหน่ง
as businesses will continue to recruit to fill their ranks.
ขณะที่ในไตรมาส สุดท้าย ของปีที่ผ่านมา มีอัตราการว่าง
Some companies held interviews on campus,
งานเพิ่มขึ้นถึง 37,600 ตำแหน่ง
and for the first time, Singapore Airlines is conducting interviews at a polytechnic.
นอกจากนี้จำนวน ตำแหน่งงานว่างในประเทศ ก็ลดลงอย่างมากด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามทางกระทรวง แรงงานยืนยันว่าอัตรา
The issue of blue-collar foreign workers has also become a controversial topic.
การว่างงานที่ เพิ่มขึ้น และจำนวนตำแหน่งว่างที่ลดลงดังกล่าว แสดงให้เห็นว่าปัญหา
For years, migrant workers
การขาดแคลนแรงงาน ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญของสิงคโปร์มาโดยตลอดเริ่มผ่อนคลายลงอย่างมาก
have been found jobs they couldn't rather do. Thousands work in construction,
ถึงแม้ว่ารัฐบาลจะยังคงมีโครงการกระตุ้นการจ้างงานในบางภาคส่วนอยู่ บ้างก็ตาม
The current economic boom could test the government's popularity.